ใน 8 อำเภอของจังหวัดเพชรบุรี ล้วนแล้วแต่มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละอำเภอ อำเภอเมืองอาจจะเด่นในบทบาทของการเป็นศูนย์กลางการปกครอง อำเภอชะอำอาจจะเด่นในด้านของการเป็นแหล่งท่องเที่ยวทะเลที่สวยงาม ส่วนอำเภอท่ายาง อีกหนึ่งอำเภอของจังหวัด แม้อำเภอนี้จะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักของคนไทยในฐานะจุดท่องเที่ยว แต่อำเภอนี้ก็มีทั้งความอุดมสมบูรณ์ของทั้งทรัพยากรธรรมชาติ และมีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของจังหวัดไม่น้อยเลยครับ โดยท่ายางเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดเพชรบุรี ลักษณะโดยทั่วไปคือเป็นพื้นที่ราบ ผสมกับกลุ่มภูเขาที่ตั้งกระจายตัวทั่วทั้งอำเภอ อาณาบริเวณส่วนใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีตอนในเกือบทั้งหมด ทอดยาวไปจนถึงเขตติดทะเลที่เรียกว่าอ่าวปึกเตียน สำหรับตัวเมืองท่ายางในปัจจุบันนะครับ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเพชรบุรี ช่วงติดถนนเพชรเกษม หลังออกจากตัวเมืองมาเล็กน้อย บริเวณตรงนี้เป็นเหมือนศูนย์ราชการสำหรับท่ายาง เพราะเป็นที่ตั้งของทั้งตัวที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการเทศบาลตำบลท่ายาง และส่วนราชการอื่นๆ ของอำเภอท่ายาง สำหรับตัวชุมชน บริเวณนี้ก็มีการตั้งถิ่นฐาน พร้อมๆกับการตั้งศูนย์ราชการ คาดว่าเป็นช่วงประมาณปี 2460 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ได้มีการตั้งตัวอำเภอท่ายางขึ้นมา เพราะในสมัยก่อน พื้นที่ของอำเภอท่ายางนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมาก เขตแดนเดิมของอำเภอท่ายาง สมัยปฏิรูประบบการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5 ได้กำหนดให้พื้นที่เขตท่ายางนั้น แทบจะครอบคลุมเขตทั้งหมดของผืนป่าแก่งกระจาน โดยมีศาลาว่าการอยู่ริมห้วยแม่ประจัน ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของชุมชนปัจจุบัน ต่อมาก็ได้ย้ายขึ้นมาอยู่ที่ฝั่งเหนือของแม่น้ำเพชรบุรี บริเวณตำบลยางหย่องในปัจจุบัน ซึ่งในตอนนั้นเรียกว่าอำเภอยางหย่อง ก่อนที่ต่อมาจะย้ายมาบริเวณฝั่งทางใต้ของแม่น้ำเพชรบุรี และเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอท่ายางในปี 2482 หากย้อนประวัติศาสตร์ความเก่าแก่ของผืนป่าและลำน้ำเพชรบุรีช่วงนี้ บริเวณพื้นที่ในส่วนของอำเภอท่ายางทั้งหมด เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าข้ามสมุทรระหว่างทะเลอันดามันมายังอ่าวไทย ผ่านการขนส่งที่เดินเท้าเข้ามาในช่วงด่านสิงขร และถือว่าเป็นเส้นทางการค้าสำคัญของชุมชนทวารวดีในเขตเมืองเพชรบุรี ซึ่งยังปรากฏร่องรอยหลักฐานหลงเหลืออยู่ตลอดทั้งอำเภอท่ายาง และบริเวณละแวกใกล้เคียง เช่นแหล่งโบราณคดีเขากระจิว บริเวณวัดเขากระจิว ก็จะมีการพบเครื่องปั้นดินเผาสมัยทวารวดีอยู่ และมีการพบซากเจดีย์ที่ในตอนนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเจดีย์หลักของวัดเขากระจิวไปแล้ว นอกจากนี้บริเวณภูเขาและที่ราบตอนในอย่างเขากระปุกก็เป็นที่ตั้งของแหล่งโบราณคดีเขากระปุก ซึ่งก็ได้มีการค้นพบเศษเครื่องปั้นดินเผาและความเป็นชุมชนเช่นเดียวกัน และสถานที่ที่เป็นร่องรอยสำคัญก็คือเจดีย์ทุ่งเศรษฐีที่ตั้งอยู่เขาพันธุรัตน์อันเป็นมรดกสำคัญที่แสดงถึงความรุ่งเรืองของอารยธรรมทวารวดีในภูมิภาค ส่วนชุมชนท่ายาง ที่เห็นอยู่ริมถนนเพชรเกษมนั้น เป็นชุมชนใหม่ที่มีการก่อร่างสร้างชุมชนขึ้นมา เนื่องด้วยการเป็นชุมชนทางการค้าที่ชาวเขาเผ่าต่างๆเช่นกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ในหมู่หุบเขาและผืนป่าแก่งกระจานจะเดินเขาหรือลงเรือล่องมาตามลำน้ำเพชรและลำน้ำสาขาในการเข้ามาค้าขายในเมือง หรือชาวไทยทรงดำที่ตั้งหลักแหล่งในพื้นที่ก็จะขนของมาค้าขายบริเวณนี้เช่นเดียวกัน โดยท่ายางสมัยก่อนย้อนกลับไปในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 ยังคงมีผืนป่าเป็นจำนวนมาก พื้นที่ฝั่งตำบลยางหย่องก็เต็มไปด้วยป่ายางและเป็นเขตป่าไม้ จึงถือว่าเป็นแหล่งทำมาหากินของพวกชาวเขา ซึ่งพวกเขาก็จะเก็บของป่าต่างๆเช่นงาช้างไม้หายากผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์ต่างๆ เอามาขายให้กับชาวเมือง ซึ่งสถานีการค้าสำหรับรับของพวกนี้ไปกระจายต่อก็คือที่ท่ายาง อันเป็นตลาดการค้าของป่าสำคัญและเป็นปากประตูเข้าสู่ชุมชนเมือง ดังนั้นชุมชนแห่งนี้จึงเกิดขึ้นและค่อยๆขยายตัวขึ้นมาจากการเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวเขาที่ลงมาตั้งถิ่นฐานภายในเมือง ซึ่งชื่อท่ายางเองก็เกิดขึ้นจากการเป็นจุดจอดเรือแพต่างๆของชาวเขาบริเวณชุมชนนี้ ซึ่งชาวเขาก็มักจะตัดเอาไม้ยางมาพักขายต่อ จึงเรียกพื้นที่นี้ว่าท่ายาง ซึ่งนอกจากท่ายางแล้วหากเราดูแผนที่ก็จะพบว่าชื่อของย่านในแถบนี้จะมีลักษณะที่สอดคล้องกับการเป็นจุดแวะพักของเรือที่ล่องมาตามลำน้ำเพชรบุรี เช่นท่าคอยหรือท่าโรอันแสดงให้เห็นการเป็นชุมทางการค้าสำคัญ และด้วยเหตุนี้เองพื้นที่บริเวณนี้จึงมีร่องรอยการเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวจีนอพยพในชุมชนนี้เช่นกัน และชาวจีนนี่เองก็เป็นคนกำหนดและควบคุมตลาดที่แลกเปลี่ยนสิ่งของระหว่างชาวเมืองกับชาวเขาในท่ายาง ร่องรอยสำคัญของชาวจีนที่ก่อตัวในชุมชนคือการเกิดขึ้นของศาลเจ้าพ่อกวนอูที่ตั้งอยู่ริมน้ำเพชรบุรีคู่กับชุมชนมาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นเสาหลักที่ยึดเหนี่ยวของคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนมาโดยตลอด การอพยพเข้ามาของชาวจีนในท่ายางนี้ยังทำให้ชุมชนมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วและสะท้อนผ่านขนาดอันใหญ่โตของตลาดกลางท่ายางที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางการค้าขายของชุมชนมาก่อน นอกจากตัวเมืองท่ายางแล้วนะครับ ในเขตอำเภอท่ายางยังมีเขตชุมชนเก่าที่เกิดจากการขยายตัวของเส้นทางการคมนาคมสำคัญสมัยรัชกาลที่ 5 อีก 2 แห่ง คือชุมชนหนองจอก ที่เกิดขึ้นจากการเป็นทางผ่านของเส้นทางรถไฟ และก่อร่างสร้างชุมชนจนมีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมดั้งเดิมหลงเหลืออยู่ และชุมชนปึกเตียนที่กลายมาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจริมทะเลของชาวเมือง นอกจากในบริบทด้านประวัติศาสตร์ ในปัจจุบันพื้นที่ท่ายางถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญต่อการบริหารจัดการน้ำในจังหวัดเพชรบุรี เพราะที่นี่เป็นที่ตั้งของเขื่อนเพชร เขื่อนชลประทานที่แจกจ่ายน้ำจากลำน้ำเพชรบุรี ไปตามคลองชลประทานต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดเพชรบุรี เพื่อประโยชน์ในการทำการเกษตรของชาวเพชรในจังหวัด โดยเขื่อนเพชรเป็นโครงการการจัดการน้ำที่เกิดขึ้นมาในช่วงทศวรรษที่ 2500 พร้อมๆกับโครงการสร้างเขื่อนที่ห้วยประจันและแก่งกระจาน โครงการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งการสร้างเขื่อนและระบบคลองชลประทานก็เข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีครับ โดยรวมแล้วพื้นที่ของอำเภอท่ายางที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของทางผ่านลงไปสู่ภาคใต้ ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญ ด้วยทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ จึงเหมาะเป็นที่ตั้งแคมป์สำหรับคนสายเดินป่าในการเที่ยวชมป่าไม้ และร่องรอยประวัติศาสตร์ตามแหล่งโบราณคดีต่างๆ รวมทั้งยังมีพื้นที่อนุรักษ์วัฒนธรรมสมัยรัชกาลที่ 5 อย่างหมู่บ้านท่ายางและหนองจอก ที่ยังเหลืออาคารไม้โบราณและตึกแถวในช่วงทศวรรษที่ 2500 ให้ผู้คนเข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของคนเมืองเพชร และหากอยากลองสัมผัสกับทะเลแล้วก็ยังมีหาดปึกเตียนที่มีไฮไลท์อย่างรูปปั้นผีเสื้อสมุทรและพระอภัยมณีเป็นจุดเช็คอินสำหรับการท่องเที่ยวอยู่ด้วย ท้ายที่สุด เมืองท่ายาง คืออีกหนึ่งเมืองที่น่าค้นหา ที่จะทำให้เราเข้าใจเสน่ห์ของจังหวัดเพชรบุรีได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมครับ สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ